สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาต่อยอดจาก เทอมที่แล้วนะครับ เทอมที่แล้วเราเล่นถึงกลุ่มคอร์ด C major นะครับซึ่งมีกลุ่มคอร์ดอยู่ประมาณ 4-5 คอร์ด นะครับเทอมนี้นะครับเราจะมาเริ่มจากกลุ่มคอร์ด ที่ใช้เล่นกับเพลงที่เราใช้ร้องนะครับคือเพลงตามรอยพ่อ เราจะ เริ่มจาก กลุ่มคอร์ดคีย์ G นะครับเรียกว่ากลุ่มคอร์ดคีย์ G จะมีอยู่มี G นะครับมี D มี E minor มี B minor นะเราจะเริ่มจาก 4 คอร์ดนี้ก่อนนะครับ คอร์ด G ประกอบด้วยเสียงซอล ที เลนะครับซอล ที เล คอร์ด D ฟา sharp ลา เลนะครับตัวที่มาใหม่สังเกตว่าเราเล่นลิ่มสีดำนะครับจะอยู่ข้างบนเสียงฟา นะครับเราเรียกว่าฟา sharp นะครับเสียงมันจะสูงกว่าฟาขึ้นมา ครึ่งเสียงนะครับเสียงสูงขึ้นมาอีกครึ่งเสียงนะครับคีย์ G เนี่ย จะมีฟา sharp 1ตัวนะครับลิ่มดำตัวอื่นก็จะไม่ได้ใช้ นะครับเราลองมาดูคอร์ดแรกกันนะครับคอร์ดแรกก็คือซอลทีเร คอร์ดที่2นะครับคอร์ด D ฟาลาเล คอร์ดที่3คอร์ด E minor นะครับซอลทีมี คอร์ดสุดท้ายคอร์ด B minor ฟา sharp ที เรนะครับ4คอร์ดเวลาเล่นก็เหมือนเดิมนะครับใช้3นิ้วเหมือนเดิมเลือกใช้ได้2แบบ นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อย หรือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วนาง นะครับใช้ได้2แบบ ฝึกทั้ง2มือนะครับเริ่มจากมือที่เราถนัดก่อน กดเหมือนเดิมนะครับ1ห้องเพลงมี4จังหวะจำได้ไหมครับก็กดคอร์ด ละ4ครั้งนะครับเล่นเป็นโน้ตตัวดำเล่นให้ต่อเนื่องนะครับจังหวะสม่ำเสมอนะครับคอร์ดแรกคอร์ด G ก็จะเป็นซอลทีเล คอร์ด D คอร์ด E minor คอร์ด B minor คอร์ด G เล่นให้ครบ4คอร์ดนะครับคอร์ดละ4ครั้งนะครับเล่นเป็นโน้ตตัวดำเพราะว่าห้องนึงจะมี4จังหวะนะครับถ้าพวกเราจำได้ นะ ครั้งที่แล้วครูให้พวกเราไปทบทวนแล้วนะครับของเดิมนะครับตอนที่เราเปิดเรียนมาได้สักพัก ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มคอร์ด G นะ นักเรียนไปดูคอร์ดเพิ่มเติมนะครับของเพลงตามรอยพ่อนะครับแล้วก็ฝึกร้องตามไปด้วยถ้าเล่นคอร์ดได้แล้วนะครับฝึกทั้งมือซ้ายและมือขวาพอเล่นคอร์ดได้แล้ว โหลดคอร์ดนะครับโหลดคอร์ดตามรอยพ่อให้ใช้เว็บดูคอร์ดนะครับมันจะเปลี่ยนคีย์เพลงได้เพราะว่าคีย์จริงเป็นคีย์ A ซึ่งมันสูงไปนิดหน่อยครูก็เลยลดลงมาให้เป็นคีย์ G นะเพราะว่าวงโยเราก็จะเล่นคีย์ G ด้วยเพลงนี้เราจะร้องพร้อมกับวงโยธวาทิต นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ กด คอร์ดละ4ครั้งนะครับคอร์ดละ4ครั้ง G D E minor B minor G นะครับแบบนี้นะครับถ้าได้แล้วนะครับงานของวันนี้ก็คือ ให้พวกเราฝึก แล้ว อัดวิดีโอตอนที่เราเล่นให้เห็นมือคนเล่นเห็นหน้าคนเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่ามือใครมาเล่นนะให้เห็นหน้าเห็นมือเล่นด้วย ส่ง มาทีละมือก็ได้หรือว่าจะส่งมาพร้อมกัน2มือเลยก็ได้นะครับถ้าเล่นได้แล้วให้เวลาฝึกนะครับส่งมาได้เรื่อยๆนะครับได้ตอนไหนก็ส่งมาไลน์ส่วนตัวครูได้เลยนะครับเดี๋ยวครูตรวจให้ ถ้าใครได้ทีละมือก็ส่งมาทีละมือนะครับใครได้2มือก็ส่งมา2มือได้เลยให้เวลา1สัปดาห์น่าจะได้นะครับ1สัปดาห์ส่งมาเรื่อยๆเพราะว่าครั้งหน้าเราจะได้ต่อในเรื่องต่อไป นะครับโอเคครับวันนี้พบกันแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ